นี่คือต้นบลูเบอร์รี่ บลูเบอร์รี่กำลังออกดอกพี่น้อง บลูเบอร์รี่ ดอกไม้ ดอกไม้ที่บ้านกำลังจะมา ป๊าดพี่น้องจ๋าฝนตกหมดมื้อหมดคืน ตอนนี้เพิ่งจะมีแดดตอนห้าโมงเย็นแล้วก็ลมแรงมาก ค่อยละเงิดอากาศหลายพี่น้อง แม่นเนาะ นี่ดอกไม้กำลังมาจ้ะ ต้นบลูเบอร์รี่ใบอ่อนๆ แล้วก็มีช่อดอกแล้วจ้ะ อืม อืม ดอกอะไรเนาะสวยจัง โอ้ยหนาวพี่น้องหนาวแฮงค่ะ หนาว อืมหนาว โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่คือดอกผักกาด ผักกาดเอ่อ อ้าวพี่น้องลมแฮง ดอกไม้สวยสวย forget me not ซื้อหนาหาแฮง แม่ข้อยออกมาถ่ายคลิปเพื่อนบ้านข้อยก็เริ่มตัดหญ้าจักแม่นขยันหลายซะ เพื่อนเอ้ย เพื่อนบ้านจ๋า อืม โอ้ย แทนที่ได้ฟังเสียงนกม่วนๆก็มาฟังเสียงเครื่องตัดหญ้าเนาะ ดอกแอปเปิลดกดกพี่น้องปีนี้ แต่หมากสิติดไหมมาเบิ่งกันจ้ะ โอ้ ดอกเชอร์รี่กระดกเด้อค่ะ เชอร์รี่กระดกหลาย แอปเปิลกระดกคักจ้ะ อืม แทบสิบ่มีใบพี่น้อง ดกหลายจนสิบ่มีใบ อืม สวยละ โอ้ย ดูดิ อิหยังมา อิหยังมากัดกิน นี่ต้นเชอร์รี่จ้ะพี่น้อง ดอกล้นแล้วค่ะ ดอกล้นแล้ว ดอกล้นแล้ว ถ้าเบิ่งว่าสิติดบ่ ดกขนาดพี่น้อง ถ้ามันติดนี่ดกขนาดเด้อจ้ะ โอ้ย หนาวหนาวหนาว โอ้ย หนาวให้ โอ้ โอ้ my god นะ อ๋อ โอ้ย ดกขนาดอะ หมากดกอะ อ๋อ อืม อ๋อ โอ้ย อ๋อ นี่นี่นี่โอ้ ลมหนาว